สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญสุดจิตตกเรื่องหนึ่งครับที่ครั้งหนึ่งผมเคยเอามาเล่าไปแล้วในช่องนี้ครับแต่ในครั้งนั้นเนี่ยมันยังเป็นในเวอร์ชั่นที่ไม่สมบูรณ์แบบอีกทั้งยังมีการตีความที่ผิดแผกไปจากเดิมมากอยู่พอสมควรซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็ถูกคนก่นด่าสาปแช่งว่าแอดมินอ้วนน้อยทำไมเอาหนังแบบนี้มาเล่าเป็นปมที่คาใจผมมาอยู่ตลอดว่าผมนั้นเล่าผิดพลาดไปตรงไหนก็เลยเป็นที่มาของคลิปคลิปนี้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Under Your Bed เป็นเรื่องราวของมิสุอิชายหนุ่มที่ย่างเข้าสู่วัยกลางคนซึ่งเติบโตมาโดยที่ไม่ได้รับการใส่ใจมากเท่าที่ควรและเขามักจะเป็นคนที่ถูกคนรอบข้างลืมเสมอจนกลายเป็นคนไม่มีสังคมเขามักจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นดั่งหนอนและแมลงที่ถูกทับอยู่ภายในก้อนหินไม่มีใครสนใจว่าพวกมันเป็นอะไรทำไมถึงได้อยู่แบบนั้นเหมือนเช่นกับตัวเขาเมื่อนึกย้อนไปถึงในสมัยเรียนมิสุอิเป็นเด็กที่เงียบๆและไม่มีเพื่อนคนไหนให้ความสนใจในตัวของเขาแม้แต่กระทั่งภาพถ่ายรวมของทุกคนภายในชั้นมิสุอิได้หายไปจากภาพก็ยังไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนเดียวทั้งคุณครูเพื่อนร่วมชั้นหรือแม้แต่พ่อแม่ก็ปล่อยผ่านเลยเขาไปเหมือนเขาไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นน้ำฝนที่หยดลงมาจากร่มและกลิ่นของน้ำหอมจางๆทำให้มิสุอินึกย้อนกลับไปเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนในตอนที่เขาอายุได้สิบเก้าปีเขาได้มีโอกาสไปนั่งดื่มกาแฟกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าซาซากิเขาแอบชอบเธอและจดจำรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมดวงตาที่กลมโตเท้าที่เรียวและเสื้อผ้าที่บางเบาจนแทบอยากจะมองทะลุไปถึงเนื้อในครั้งแรกที่เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับเธอคือตอนที่เขาถูกอาจารย์ในมหาลัยสั่งให้แปลประโยคประโยคนึงทำให้มิสุอิออกอาการแก้ๆกังๆจนซาซากิที่นั่งอยู่แถวหลังต้องเรียกชื่อของเขาและยื่นสมุดคำตอบให้เมื่อจบคลาสเรียนมิสุอิจึงได้เข้าไปขอบคุณเธอและชักชวนซาซากิไปดื่มกาแฟด้วยกันซึ่งซาซากิก็ตอบตกลงเพราะเธอเป็นคนอัธยาศัยดีเขาจึงได้พาตัวเธอไปนั่งที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งและสั่งกาแฟแมนเทนนิ่งซึ่งเป็นกาแฟโปรดของซาซากิให้กับเธอภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มิสุอิรู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมเพราะทั้งชีวิตของเขาไม่เคยมีใครเรียกชื่อของเขาและให้ความสำคัญกับมิสุอิมากขนาดนี้ซึ่งในตอนแรกมีแต่ซาซากิเท่านั้นที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองอย่างเช่นชมรมที่เธออยู่แบรนด์เสื้อผ้าที่เธอชอบเธอดูสดใสร่าเริงและมีความสุขต่างจากมิสุอิที่นั่งดูนิ่งๆเพราะเขากำลังซึมซับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับซาซากิเอาไว้ซาซากิที่เห็นมิสุอิเอาแต่เงียบจึงได้ชวนเขาคุยถึงเรื่องงานอดิเรกที่มิสุอิชอบทำซึ่งเขาก็เล่าให้เธอฟังว่าตัวเองนั้นชอบเลี้ยงปลาหางนกยูงซาซากิที่ได้ฟังก็เลยรู้สึกอยากเลี้ยงตามไปด้วยมิสุอิจึงบอกว่าเขาอยากจะแบ่งปลาไปให้เธอเลี้ยงและอาสาจะขนตู้ไปให้เธอถึงที่บ้านเลยทั้งสองคนได้นัดเจอกันอีกครั้งเมื่อวันที่สิบของเดือนมาถึงมิสุอิได้เดินถือตู้ปลาไปหน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอด้วยความรู้สึกเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูกซาซากิก็วางตัวได้อย่างน่ารักและเป็นมิตรกับมิสุอิโดยไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อยวันเวลาได้ผ่านมาสิบเอ็ดปี ปัจจุบันมิสุอิมีอายุ สามสิบ แล้ว และยังคงนั่งดื่มกาแฟแมนเทนนิ่งแบบที่เคยดื่มกับซาสกิอยู่ทุกวัน เขาอยากได้ยินเสียงเธอเรียกชื่อของเขาอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิต มิสุอิจึงได้ใช้ชื่อของเธอรวมไปถึงนามสกุล ลองโทรไปถามบริษัทเครดิตบูโรว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน ภายในระยะเวลาไม่นาน เขาก็ได้คำตอบกลับมาทำให้รู้ว่าตอนนี้ซาสกิได้แต่งงานกับสามีที่รับราชการ และอาศัยอยู่แถบชานเมืองริมทะเล มิสุกิจึงได้ตามข้อมูลที่ได้รับมา จนได้พบกับบ้านของครอบครัวซาสกิ เธอกำลังเดินออกมาจากบ้านและสวนทางกันกับเขา แต่ดูเหมือนว่าซาสกิจะจำมิสุอิไม่ได้ และสภาพของเธอก็ดูเปลี่ยนไป ไม่สดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อน ไม่มีแม้แต่กลิ่นน้ำหอมที่เขาเคยจำได้ ดูคล้ายกับคนที่ไร้ซึ่งความรู้สึก มิสุอิสงสัยว่าทำไม เธอถึงเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ เขาจึงได้ตัดสินใจเช่าห้องอยู่แถวๆนั้น และได้ใช้พื้นที่ด้านล่าง เปิดเป็นร้านขายสัตว์น้ำบนชั้นสามของอาคาร มิสุอิจะใช้มันเป็นที่สังเกตการณ์ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมองเห็นบ้านของซาสกิได้อย่างชัดเจน มิสุอิจึงได้แอบถ่ายภาพของเธอ และนำไปขยายติดบนผนัง อีกทั้งยังยกหุ่นจำลองมาวางไว้ในห้อง เพื่อตีต่างว่ามันคือซาสกิ แบบเดียวกันในวันที่เขาได้เจอเธอเป็นครั้งแรก ในทุกๆวันเขาจะใช้กล้องส่องทางไกล แอบส่องดูซาสกิเพื่อศึกษาพฤติกรรมของเธอ ว่าเธอนั้นทำอะไรบ้าง ในฐานะของแม่บ้าน ซาสกิมีลูกแล้ว และลูกของเธอก็เป็นเด็กทารกทำให้เธอจำเป็นต้องอยู่ติดบ้านตลอดเวลา มิสุอิได้แอบดูซาสกิอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอทำงานบ้าน หรืออาบน้ำแต่งตัว จนกระทั่งวันหนึ่งที่มิสุอิส่องกล้องเห็นสามีของซาสกิกลับเข้ามาทานอาหารเย็นภายในบ้าน เขาเอาน้ำสาดใส่หน้าของเธอ ก่อนที่จะกระชากหัวของซาสกิลงไปกองกับพื้น และเตะเธอซ้ำๆย้ำๆมิสุอิแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง ว่าหญิงสาวที่เขารักนั้นจะถูกกระทำถึงขนาดนี้ จึงทำให้เขาตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง นอกเหนือจากการแอบส่องแต่เพียงอย่างเดียว มิสุอิได้กลับมาดูรูปถ่ายของซาสกิที่เขาแอบถ่ายเอาไว้ เพื่อสังเกตดูรอยเขียวช้ำตามเนื้อตามตัวของเธอ ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงดูเปลี่ยนไป ไม่สดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อน หลังจากวันที่เห็นสามีทำร้ายร่างกายของซาสกิ มิสุอิก็เริ่มส่งช่อดอกไม้ไปให้กำลังใจเธอ โดยไม่ได้เขียนบอกว่ามาจากใคร แต่เธอกลับโยนมันทิ้งลงถังขยะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ซาสกิเดินเข้ามาภายในร้านขายปลาของมิสุอิด้วยตัวเอง เธอมีทีท่าว่าสนใจอยากจะเลี้ยงปลา แต่เธอก็ยังจำมิสุอิไม่ได้ สีหน้าของซาสกิที่ตื่นเต้นไปกับปลานานาพันธุ์ทำให้มิสุอิรู้สึกมีความสุขมาก แต่เธอก็ออกอาการน่าเสีย เมื่อรู้ว่าอุปกรณ์เลี้ยงปลาแต่ละอย่างมีราคาค่อนข้างแพง มิสุอิจึงได้แกล้งโกหกเธอว่าเขาจะมอบอุปกรณ์เลี้ยงปลาเก่าๆที่ขายไม่ออกให้กับซาสกิ โดยมีข้อแม้ว่าเธอจะต้องแวะเวียนมาซื้อปลาที่นี่ไปเลี้ยงบ้างก็เท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมามิสุอิได้ยกตู้ปลาเข้าไปให้ซาสกิถึงที่บ้าน และได้แอบปั้มกุญแจบ้านของเธอเอาไว้ ในตอนนี้มิสุอิเริ่มลังเลใจว่าผู้ชายอย่างเขาจะทำให้ซาสกิมีความสุขได้จริงหรือเปล่า แต่มีสิ่งเดียวที่ทำให้เขามั่นใจ คือเขารักเธอและพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้ ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ภายในบ้านของซาซากิ ซึ่งเธอกำลังถูกสามีบังคับให้ดูดนิ้วเท้าของตัวเอง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เธอก็จะถูกทำร้ายจนเจ็บตัวอีก ซาซากิที่ก้ำกลืนฝืนทน แต่ก็จำเป็นต้องยอมทำตามคำสั่งของสามี ก่อนที่เขาจะดึงเธอขึ้นมาจูบ และกัดไปที่หัวไหล่ของเธอ จนซาซากิถึงกับร้องออกมาเสียงหลง เขาโยนเธอลงพื้นและถามซาซากิว่าเธอเกลียดเขามากใช่ไหม เธอก็ตอบว่าไม่ใช่ เธอรักเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะมีอะไรกัน ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของซาซากิ ภาพจึงได้ซูมไปที่ไฟแช็กสีเหลืองอันหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นมีไมค์ของมิสุอิแอบดักฟังการสนทนาของทั้งคู่อยู่ เขาได้ฟังเสียงของซาซากิที่กำลังมีอะไรกันกับสามีของเธอ พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนาในทุกๆวันที่มิสุอิเห็นซาซากิเข็นลูกออกไปข้างนอก เขาจะรีบย่องเข้าไปภายในบ้านของเธอทันที เพื่อล้างตู้ปลาให้ ให้อาหารปลา เปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่องดักฟัง และแอบดมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของเธอ ก่อนที่เขาจะล้มตัวนอนลงบนเตียง ที่ซาซากิใช้ร่วมกันกับสามี มิสุอิที่ชะล่าใจเกินไป จนทำให้ซาซากิกลับมาถึงบ้านได้ทันเวลา เขาจึงรีบหลบไปซ่อนตัวอยู่ภายในห้องครัว ก่อนที่เสียงโทรศัพท์จะดังขึ้น ซาซากิจึงได้ผลักตัวออกไปรับสาย มิสุอิจึงได้ใช้จังหวะนั้นหลบหนีออกจากบ้านไป และได้แวะทักทายลูกตัวน้อยของซาซากิว่า เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ซาซากิได้กลับมายังร้านขายปลาของมิสุอิเพื่อขอซื้อปลาไปเลี้ยงตามสัญญา ลูกน้อยของเธอดูคุ้นเคยกับมิสุอิเป็นอย่างมาก เพราะปกติแล้วลูกของเธอมักจะร้องไห้เมื่อเจอกับคนแปลกหน้า ซาซากิต้องการปลาหางนกยูงไปเลี้ยง เพราะเธอคิดว่าหางของมันสวยดี และน่าจะเลี้ยงง่ายกว่าปลาสายพันธุ์อื่นๆ อีกทั้งเธอยังไม่เคยเลี้ยงปลามาก่อนในชีวิตอีกด้วยทำให้มิสุอิออกอาการน่าเสีย เมื่อเขาได้ยินแบบนั้น เพราะเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน คนที่แนะนำเรื่องปลาหางนกยูงให้กับเธอก็คือเขา แต่ซาซากิกลับหลงลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว มิสุอิเลยขอตัวไปชงกาแฟให้ซาซากิดื่ม ซึ่งแน่นอนว่ามันคือกาแฟแมนเทนนิ่งที่เธอชอบ ทำให้ซาซากิออกปากชมว่านี่คือกาแฟโปรดของเธอเลย แต่ลางสังหรณ์ของมิสุอิกลับบอกเขาว่าความสุขมักจะอยู่ได้ไม่นาน เขาอยากที่จะใกล้ชิดกับเธอมากกว่านี้อีก มากขึ้นทุกวินาทีที่เขาพอจะทำได้ มิสุอิจึงได้ตัดสินใจสวมผ้าอ้อมแบบผู้ใหญ่กลับเข้าไปภายในบ้านของซาซากิอีกครั้ง ในครั้งนี้เขาหลบลงไปนอนอยู่ใต้เตียงของเธอ และใช้เวลาอยู่ภายในนั้นตลอดทั้งคืน นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความวิปริตขั้นสุด มิสุอิยอมทำทุกอย่าง เพียงเพราะว่าต้องการใกล้ชิดกับหญิงสาวที่เขารัก แต่ก็ไม่อาจสามารถครอบครองเธอได้ ในเช้าวันต่อมา มิสุอิยังคงอยู่ภายในบ้านของซาซากิต่อไปเรื่อยๆ เขาแอบเห็นเธอทำอาหารเช้า ทำความสะอาดบ้าน และเลี้ยงลูกไปด้วย อย่างเหน็ดเหนื่อย เขารู้สึกสงสารเธอที่ต้องถูกใช้งานเยี่ยงทาสอย่างนี้ทุกวัน โดยที่สามีไม่เคยเหลียวแล และเมื่อสามีของซาซากิกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เห็นข้อความที่ติดอยู่บนช่อดอกไม้ จึงได้ออกอาการไม่พอใจ และพยายามจะเค้นถามซาซากิว่าใครเป็นคนส่งมันมาให้กับเธอ แต่ซาซากิก็ทำได้เพียงแค่พูดความจริงออกไป ว่าเธอไม่รู้ ก่อนที่สามีของซาซากิจะเริ่มลงมือทำร้ายร่างกายของเธออีกครั้ง เขาไม่ต้องการให้ใครมาวุ่นวายกับเมียของตัวเอง สามีของซาซากิได้ฟาดเธอจนล้มลง ก่อนที่จะลากตัวเธอเข้าไปภายในห้องน้ำเพื่อเอาหัวของเธอกดลงไปในอ่าง มิสุอิที่ได้ยินทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะถ้าเขาออกมาจากที่ซ่อนในตอนนี้ เรื่องทุกอย่างก็จะพัง และเขาอาจจะไม่ได้เจอกับซาสกิอีกเลย สามีของซาสกิได้ทำร้ายร่างกายเธอจนสลบไป และทิ้งร่างของเธอเอาไว้ นอนหนาวอยู่ภายในห้องน้ำมิซุอิที่สบโอกาสจึงได้ออกมาจากที่ซ่อน และได้อุ้มร่างของซาสกิมาไว้ภายในห้องนั่งเล่น เขากอดเธอเอาไว้เพื่อให้ความอบอุ่น จนซาสกิตื่นขึ้นมาในรุ่งเช้า ด้วยสภาพที่มีใครบางคนเอาผ้ามาห่มให้เธอ ซาสกิได้เดินทางไปพบกับจิตแพทย์ส่วนตัว และเล่าเรื่องคนส่งดอกไม้ให้กับหมอฟัง แต่หมอก็ไม่ยอมเชื่อเธอ และคิดว่าซาสกิคงจะคิดไปเอง ว่ามีคนจับตาดูเธออยู่ตลอดเวลา ซาสกิสังเกตเห็นว่าปลาหางนกยูงที่เธอเลี้ยงเอาไว้ ไม่เคยตายเลยสักตัว ทั้งๆที่เธอลืมให้อาหารพวกมันอยู่เป็นประจำ อีกทั้งลูกน้อยของเธอก็ยังส่งเสียงหัวเราะออกมา ทั้งๆที่ภายในบ้านก็ไม่มีใคร ซาสกิเชื่อว่ามีคนคอยแอบดูเธออยู่ และช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆ เธอไม่ได้เพี้ยนหรือคิดไปเองอย่างที่หมอพูด แต่เธอรับรู้ได้ด้วยความรู้สึก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ซาสกิได้เดินเข้าไปในห้องนอน และได้พูดขอความช่วยเหลือกับโต๊ะข้างเตียง เหมือนกับเธอจะรู้ว่ามีใครบางคนแอบดักฟังเธออยู่ ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ห้องของมิซุอิ เขากำลังนอนฟังเสียง ร้องขอความช่วยเหลือของซาสกิอย่างมีความสุข จนทำให้หวนนึกถึงเรื่องราวเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน ในตอนที่เขาหอบหิ้วตู้ปลาไปให้ซาสกิถึงภายในอพาร์ตเมนต์ของเธอ แต่กลับถูกแฟนหนุ่มของซาสกิพุ่งตรงเข้ามาทำร้าย ทั้งเธอและเขาจึงได้รับบาดเจ็บ มิซุอิจึงได้ตัดสินใจที่จะปกป้องซาสกิ โดยการใช้สายไฟฟ้าช็อตเข้าไปที่คอของมัน แล้วไล่ตะเพิดแฟนหนุ่มของซาสกิให้ออกไปจากห้องของเธอ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกันด้วยความรู้สึกดีๆ มิซุอิคิดว่าเขาอยากจะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกสักครั้ง ในเช้าวันต่อมา มิซุอิจึงได้ตัดสินใจที่จะออกไปซื้อเครื่องช็อตไฟฟ้า โดยเขาคิดที่จะใช้มันเล่นงานสามีของซาสกิ หากเขาคิดที่จะทำร้ายเธออีก เมื่อตกกลางคืน ซาสกิพยายามขอร้องสามีของเธอ ว่าเธออยากกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยสักวัน แต่สามีของเธอก็ไม่ยอมอนุญาต จึงทำให้เธอรู้สึกโมโห และตบไปที่ใบหน้าของเขาหนึ่งฉาด ก่อนที่จะด่าทอเขาว่าแกมันไม่ใช่คน สามีจึงได้ใช้ส้อมปักไปที่มือของเธอจนทะลุ และกระชากตัวซาสกิไปซ้อมทำร้ายทุบตี อีกทั้งยังต่อว่าเธอที่ไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณ ที่เขาอุปการะเลี้ยงดูด้วยความสุขสบาย มิซุอิที่ยืนอยู่หลังผ้าม่าน จึงได้พยายามยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อที่จะช็อตสามีของซาสกิ แต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะลงมือทำ สามีของซาสกิได้กระแทกใบหน้าของเธอ จนทำให้ฟันหัก และกระชากตัวเธอมามีอะไรกันอย่างป่าเถื่อน วินาทีนี้มิซุอิรู้เดียวว่า ชายคนนี้เป็นพวกรักวิตฐานที่ชื่นชอบสร้างความเจ็บปวด เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของตัวเอง มิซุอิรู้สึกเจ็บปวด ที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลย และได้กลับมาที่ห้องของตัวเอง ในตอนที่ทั้งสองคนหลับไป เพื่อนั่งลงคุกเข่า ขอโทษกับลูกของซาสกิที่ติดอยู่บนผนัง ก่อนที่จะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตตัวเองจนสลบไป ในเช้าวันต่อมา มิซุอิแอบส่องกล้องดู แล้วพบว่าซาสกิกำลังแพ็คของหนีสามีไปอยู่ที่อื่น เธอพูดกับตัวเองว่าจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองทำให้มิซุอิพยายามจะวิ่งลงไปเพื่อห้ามปรามเธอเอาไว้ แต่มันก็ไม่ทัน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากการกินกาแฟ เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนล้วนแล้วแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงมันคือภาพในจินตนาการของมิสุอิที่คิดเองเออเองชายคนนี้เป็นเพียงแค่คนที่แอบชอบเธอแต่ไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปสานสัมพันธ์เรื่องที่เขาเอาตู้ปลาแม่ซาสกิที่ในอพาร์ตเมนต์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเขาแค่พยายามที่จะทำมันแต่ซาสกิก็ปฏิเสธเขาไปและไม่ยอมให้เขาขึ้นมาข้างบนเพราะเกรงว่าแฟนหนุ่มของเธอจะมาเห็นเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องที่ทั้งสองคนเคยมีอะไรกันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงตามไปด้วยมิสุอิเป็นเพียงแค่หนุ่มโรคจิตที่มีความคิดแบบเพี้ยนๆและเป็น stalker ติดตามหญิงสาวที่เขาแอบชอบทั้งๆที่เพิ่งจะพูดคุยกับเธอได้เพียงครั้งเดียวที่ร้านกาแฟเขาไม่ได้มีแม้แต่โอกาสที่จะได้สัมผัสตัวเธอเลยแม้แต่น้อยได้เพียงแต่ช่วยเหลือตัวเองเมื่อมองภาพของเธอที่ติดอยู่บนฝาผนังเท่านั้นเมื่อมิสุอิสำนึกตัวเองได้แล้วว่าเขาคือใครและกำลังทำอะไรอยู่เขาจึงได้ตัดสินใจปิดไฟภายในร้านขายปลาทั้งหมดเพื่อทำให้พวกมันตายและได้ทำลายหุ่นจำลองของซาสกิทิ้งอีกด้วยที่ภายในโรงแรมหลังจากที่ขับรถหนีสามีของเธอออกมาได้ซาสกิก็ได้เขย่าไฟแช็กสีเหลืองแล้วได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้นเธอจึงได้ตัดสินใจถอดมันออกเผยเห็นถึงเครื่องดักฟังของมิสุอิซึ่งในระหว่างนั้นสามีของเธอก็ได้ตามหาตัวซาสกิจนเจอและลากตัวเธอกลับไปที่บ้านในทันทีมิสุอิที่ถอดใจในเรื่องราวของซาสกิไปแล้วในตอนแรกได้ตัดสินใจย้อนกลับไปที่บ้านของซาสกิอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือเธอตามเสียงร้องที่ได้ยินในเครื่องดักฟังเมื่อมาถึงที่บ้านสามีของซาสกิก็เริ่มต้นทำร้ายร่างกายของเธอซาสกิที่ทนไม่ไหวจึงได้คว้ามีดขึ้นมาและพยายามที่จะแทงเขาแต่มันก็ไม่สำเร็จเขาจึงตบหน้าเธอและกระชากตัวเธอมาคิดที่จะแทงมีดลงไปซาสกิได้พยายามตะโกนส่งเสียงร้องอย่างสุดชีวิตเพื่อให้ใครก็ตามที่ดักฟังเธออยู่ออกมาช่วยเหลือเธอซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มิสุอิปรากฏตัวออกมาและได้ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไปที่สามีของซาสกิจนทำให้เขาสลบไปซาสกิถึงกับยืนอึ้งเมื่อได้เห็นชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอจำเขาไม่ได้และนึกไม่ออกว่าเขาคือใครกันแน่มิสุอิจึงได้บอกว่าให้เธอลืมเขาไปซะก่อนที่สามีของซาสกิจะได้สติกลับคืนมาซาสกิที่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเธอจะไม่ทนตกอยู่ในนรกอีกต่อไปเธอจึงได้ตัดสินใจใช้มือบีบลงไปที่คอของสามีเพื่อที่จะฆ่าเขาให้ตายก่อนที่มิสุอิจะเข้ามาขวางเธอเอาไว้และลงมือฆ่าสามีของซาสกิให้กับเธอแทนซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นมิสุอิได้เข้าสารภาพความจริงทุกอย่างกับตำรวจว่าเขาเป็น stalker ที่คอยติดตามซาสกิมาแล้วหลายเดือนและเขาเป็นคนลงมือฆ่าสามีของเธอด้วยตัวเองเพราะทนเห็นคนที่ตัวเองแอบชอบถูกทำร้ายร่างกายทุกวันไม่ไหวถึงแม้ว่าเขากับเธอจะได้พบกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตามแต่สำหรับมิสุอิแล้วนี่ก็เป็นเหมือนความฝันและเป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำเพื่อเธอได้ซาสกิได้วิ่งมาที่สถานีตำรวจและได้ตะโกนร้องเรียกชื่อของมิสุอิในตอนนี้เธอจำได้แล้วว่าเขาคือใครมิสุอิได้หันกลับไปมองหน้าของซาสกิเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสูดหายใจเข้าลึกๆกับภาพยนตร์รักโรแมนติกสุดหวานแหววเรื่องนี้ดูแล้วจิตตกหรือรู้สึกอบอุ่นหัวใจกันบ้างไหมส่วนตัวผมต้องบอกเลยว่า ตอนแรกที่ทำคลิปนี้ออกมา มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกออกมาเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน บ้างก็ว่าสงสารพระเอกที่ไม่ได้สมหวังในความรัก และต้องติดคุกแทนนางเอก แต่ในอีกมุมก็บอกว่าพระเอกนั้นทำเกินกว่าเหตุไปจริงๆ ซึ่งไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ตาม โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบให้ทุกคนมาแชร์ความคิดเห็นกันแบบนี้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าผมมักจะมากดหัวใจให้กับทุกคอมเมนต์เพื่ออยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่พวกคุณพิมพ์มา ผมได้อ่านหมดแล้ว และผมรับทราบทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเรื่องเสียงพากย์ที่เร็วเกินไป จังหวะจะโคนในการเล่าเรื่อง ภาพหรือเนื้อหาที่ผิดแผกไปจากชาวบ้าน ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมตั้งใจและใส่ใจที่จะทำมันออกมา เพื่อให้ทุกคนได้ดูอย่างสนุกและมีความสุขไปกับมัน เหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่งไปเลยสุด